ที่วัดพระธรรมกายยามานาชินะครับประเทศญี่ปุ่นได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรคครับ โดยในภาคเช้าสาธุชนได้พร้อมใจการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรและปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ โดยมีกัลยาณมิตรสิริมาโมโรซุมิ และกัลยาณมิตรธีรตา เป็นเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นเป็นพิธีถวายพระบรมสารีริกธาตุต้นพระศรีมหาโพธิ์โดยมีกัลยาณมิตรอัมพรฮานาวะ และกัลยาณมิตรพรทิพย์แซ่ลิ้ม เป็นประธานนำกล่าวคำถวายครับในโอกาสนี้พระอาจารย์บรรจงครับปัญญาชัญโยท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย และทุกท่านก็ร่วมกันนะครับถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจในบุญด้วยภาคบ่ายทุกท่านก็นั่งหลับตาครับเจริญสมาธิภาวนา ปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญกุศล ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายคิลานเภสัชริยารักษาโรค โดยมีกัลยาณมิตรบุษบง เตชะรัตน์พงศ์กัลยาณมิตรพรทิพย์แซ่ลิ้ม เป็นเจ้าภาพนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาวครับ โดยมีกัลยาณมิตรสมจิตซาโต้กัลยาณมิตรศิรพัฒน์ทองเจริญเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาให้โอวาทนะครับเพื่อเป็นข้อคิดเป็นกำลังใจในการสร้างบารมี และก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกันสั่งสมบุญญกริยา โดยไม่ได้มาด้วยตัวคนเดียวคนเดียวนะครับก็มีทั้งลูกหลานนะครับที่ได้มาซึมซับรับเอาวัฒนธรรมชาวพุทธด้วยอนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญที่วัดพระธรรมกายยามานาชิประเทศญี่ปุ่นครับ